นักแสดงรุ่นใหญ่โผล่คอมเมนต์หมอพรทิพย์ถูกไล่ออกจากร้านอาหารที่ไอซ์แลนด์ จากกรณีดราม่าแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์สมาชิกวุฒิสภาถูกชายไทยรายหนึ่งอ้างว่าเป็นเจ้าของร้านอาหารไล่ออกจากร้านขณะที่เดินทางไปรับประทานอาหารที่ร้านแห่งหนึ่งในกรุงเรคยาวิกประเทศไอซ์แลนด์ซึ่งหลังจากเกิดเหตุการณ์ดังกล่าวก็ได้มีชาวเน็ตเข้าไปแสดงความคิดเห็นอย่างมากมายโดยมีทั้งเห็นด้วยและไม่เห็นด้วยกับพฤติกรรมดังกล่าวเช่นเดียวกับเหล่านักแสดงหลายคนอาทิดี้ชนานาก็ได้ออกมาโพสต์แสดงความคิดเห็นใน ไอ จี ของหมอพรทิพย์โดยระบุว่ารักหมอเหนือแสงใดๆค่ะขณะที่ท็อปดารณีนุชก็ได้เข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นเดียวกันระบุว่าเย่ยินดีด้วยค่ะมีคนรักคุณหมออยู่ตรงนี้ด้วยนะคะส่วนทางด้านของตั๊กมยุราก็ได้แสดงความคิดเห็นต่อประเด็นดังกล่าวระบุว่าไม่ดีเลยเป็นการกระทำที่แย่มากลูกค้าทุกคนต้องเท่าเทียมกันหมดหมอมาเป็นลูกค้าคุณไล่ลูกค้าแบบนี้หรอหัดรู้จักแยกแยะและเก็บอารมณ์บ้างคุณจะเจริญขึ้นขอโทษไม่ใช่พวกใครทั้งนั้นแต่รักความถูกต้องเป็นกำลังใจให้คุณหมอค่ะแผ่เมตตานะคะนอกจากนี้ยังได้ตอบกับคอมเมนต์ชาวเน็ตที่เข้ามาเมนว่าการที่เราจะไม่ให้บริการใครน่าจะเป็นสิทธิ์ของเราหรือเปล่าพลาดตรงที่เขาขึ้นกู่เท่านั้นด้วยข้อความว่าไม่นะคะพี่มองว่าเราทำงานบริการเราควรบริการทุกคนที่มาอุดหนุนเราพี่ยืนยันว่าไม่ใช่พวกใครพอดีพี่เป็นเจ้าของธุรกิจก็เลยดูว่ามันไม่ถูกต้องค่ะแล้วด่าน่ากลัวมาก